ต่อไปขั้นตอนการสั่งพิมพ์ภาพนะครับ
ให้กดไฟล์นะครับ Open แล้วก็เลือกรูปที่เราเลือกไว้นะครับ เมื่อเราได้ภาพขึ้นมาแล้วนะครับ ให้เราย่อขนาดภาพจากมุมขวาล่างนะครับ ย่อขึ้นไป 3 เซนนะครับ เมื่อเราย่อเสร็จแล้ว ให้ปรับมาที่ Layout นะครับ เราต้องทำการ Mirror ภาพก่อนพิมพ์ทุกครั้งนะครับ ก็การ Mirror ภาพก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับ เมื่อเรา Mirror เสร็จแล้วถึงขั้นตอนการสั่งพิมพ์นะครับ ให้มากดที่ไฟล์ กดที่ Print ก่อนเราจะ Print ให้เราติ๊กเครื่องหมายถูกทั้งสองช่องนี้นะครับ แล้วเราก็สั่ง Print ได้เลยนะครับ
นำภาพที่พิมพ์เสร็จแล้วมาโรยผงกาว แล้วเกลี่ยให้ทั่วแผ่นฟิล์ม เสร็จแล้วนำภาพไปอบที่เครื่องรีดใช้อุณหภูมิ 200 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 40 วินาที เมื่อเวลาครบให้นำภาพออกจากเครื่องรีด จะเห็นว่ากาวที่โรยจะละลายซึมเข้ากับตัวน้ำหมึก จากนั้นนำแผ่นฟิล์มที่อบกาวเสร็จแล้วมาวางลงบนเสื้อ แล้วนำแผ่นเทฟลอนวางทับบนแผ่นฟิล์ม ใช้อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10 วินาทีเมื่อเวลาครบ ดึงคันโยกขึ้น นำเสื้อออก พักให้เสื้อเย็นตัว เมื่อเสื้อเย็นตัวแล้ว ลอกแผ่นฟิล์มออกให้นำเสื้อที่ลอกแผ่นฟิล์มออก นำมารีดอีกครั้ง โดยนำแผ่นเทฟลอนวางรอง ใช้อุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10 วินาที เมื่อครบเวลาที่กำหนด นำเสื้อออกจากตัวเครื่องได้เลยครับ